ตัวรถเนี่ยก็เปลี่ยนคลื่นให้เองอัตโนมัติเลย โดยที่ลูกค้าถ้าเราต้องการที่จะล็อกไว้ให้คลื่นเนี่ยมันไม่เปลี่ยนอัตโนมัตินะทีแรกนะครับที่เมนูล็อกคลื่นความถี่เนี่ยจะอยู่แบบนี้นะครับก็คือนะครับถ้าเราจะทำใหม่ ถ้าเราต้องการให้ล็อกอีกเราต้องกดใหม่อีก ลองไปทำกันดูได้นะครับ ผมว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะมีปัญหานี้พอสมควรเลย สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนึงแล้วนะครับ และแน่นอนว่าวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มีสาระมาฝากกันเป็นคำถามจากลูกค้านะครับ ถามเข้ามาว่าในขณะที่ฟังวิทยุอยู่เนี่ยนะครับ สมมุติเราฟังคลื่นหนึ่งอยู่อยู่ดีๆนะครับ ตัวรถเนี่ยก็เปลี่ยนคลื่นให้เองอัตโนมัติเลย โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ไปกดปุ่มอะไรแต่อย่างใดไม่ได้กดเปลี่ยนคลื่นเลยนะครับ ฟังคลื่นหนึ่งอยู่อยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปเป็นอีกคลื่นหนึ่งโดยอัตโนมัตินะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสาเหตุนี้เกิดจากอะไรแล้วก็แก้ไขยังไงได้บ้าง มาดูกันครับ อ่าก็อาการนะครับก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าลูกค้าฟังคลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า อยู่นะครับอยู่ดีๆ โดยที่ไม่ได้ไปโดนอะไรเลย ก็คลื่นก็เปลี่ยนไปเป็นคลื่นอื่น โดยอัตโนมัติเลย นะครับอ่าลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราต้องมาทราบก่อนนะครับว่าการทำงานของวิทยุของ Mercedes-Benz เนี่ยก็คือว่าเขาจะ เหมือนสมมุติว่าเราพอเราฟังคลื่นนึงอยู่ แต่ถ้าบังเอิญว่าเราขับเข้าไปในจุดที่คลื่นนั้น ไม่ชัดเจนมากพออย่างเช่นสัญญาณอาจจะไม่ดีคลื่นอาจจะเริ่มซ่าๆนะครับเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นคลื่นอื่นที่ ชัดเจนมากกว่านะครับที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนั่นเองนั่นเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราฟังคลื่นอื่นอยู่คลื่นหนึ่งอยู่นะครับแล้วเขาถึงเปลี่ยนไปเป็นคลื่นอื่นอ่าแต่มันมีวิธีแก้ครับนะครับถ้าเราต้องการที่จะล็อกไว้ให้คลื่นเนี่ยมันไม่เปลี่ยนอัตโนมัตินะครับเรากดที่รูปเฟืองครับเข้าที่เมนูรูปเฟืองนะครับจากนั้นไปที่แถบทั่วไปครับ อ่าแล้วก็เรามาดูตรงนี้นะครับ ทีแรกนะครับที่เมนูล็อกคลื่นความถี่เนี่ยจะอยู่แบบนี้นะครับก็คือจะจะปิดไว้นะครับให้เราเนี่ยครับเปิด เปิดให้มีไฟติดแบบนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดใช้งานเมนูล็อกคลื่นความถี่นะครับจากนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะฟังคลื่นอะไรอยู่ นะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะขึ้นคำว่า fix ก็คือคลื่นนี้ครับ หนึ่งร้อยสามจุดห้า เนี่ยที่เรากำลังฟังจะถูก fix ไว้ครับไม่ว่าจะไม่ชัดแค่ไหนเขาก็จะไม่เปลี่ยนไปเป็นคลื่นอื่น นะครับ อ่าแต่ว่ามีอีกนิดนึงนะครับสมมุติว่าถ้าเราฟัง หนึ่งร้อยสามจุดห้า แล้วแล้วเรามีการเปลี่ยนไปเป็นคลื่นอื่น ด้วยด้วยตัวเราเองนะครับเมื่อเราเลื่อนกลับไป หนึ่งร้อยสามจุดห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับจะสังเกตว่าคำว่า fix หายไปแล้วอ่านั่นหมายความว่าการล็อกคลื่นเนี่ยหายไปแล้วนะครับถ้าเราจะทำใหม่ถ้าเราต้องการให้ล็อกอีกเราต้องกดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเข้าไปที่รูปเฟืองนะครับกดทั่วไป แล้วก็เลือก on อีกครั้งหนึ่ง นะครับแค่นั้นเองครับก็จะเป็นการล็อกคลื่นที่เราต้องการฟังนะครับให้ไม่เปลี่ยนไปอัตโนมัตินั่นเองครับ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับวิธีล็อกคลื่นความถี่เพื่อให้เราสามารถฟังคลื่นนั้นๆ ได้ โดยที่ระบบเนี่ยไม่เปลี่ยนคลื่นให้อัตโนมัตินะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับ ผมว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะมีปัญหานี้พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าด้วยระบบ auto scan ของรถเนี่ยระบบก็มักจะเปลี่ยนเป็นคลื่นที่ชัดกว่าให้นะครับอ่าก็ลองไปปรับแก้กันดูนะครับ ถ้าท่านไหนมีคำถามก็ฝากไว้ได้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำสาระดีๆ แบบนี้มาให้ท่านชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ